ส่วนตัวชอบมากครับ มันเป็นวิธีการวิธีหนึ่งที่เราจะทำให้เด็กจินตนาการเห็นภาพ แล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นครับ
ถ้าบอร์ดเกมมันจะดีกว่าตัวการเรียนด้วยหนังสือ เพราะว่ามันทำให้เด็กสนุกไปกับการเรียน มีความสุขไปกับการเรียนมากกว่าที่จะนั่งอ่านหนังสือหรือฟังครูบรรยายครับ
เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างหนูอยู่ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยเขาจะให้แบบจดอย่างเดียวตามแบบพวกโปรเจคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องตามจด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 เขียนจนเราแบบเฮ้ยเราไม่เข้าใจนะ แต่พอมีอาจารย์นัทเข้ามาแต่ละคาบที่เขาเข้ามาเขาจะมีเกมมาให้เยอะมาก
จากนั้นเรียงใหม่ตามใจแล้ววางลงบนปากกา
ก็ถูกแล้วไง
หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าบอร์ดเกมที่นักเรียนเนี่ยเขาชื่นชอบเนี่ยมันได้ทั้งความสนุกและความรู้แน่เหรอ แน่หรือไม่แน่เนี่ยผมว่าเราต้องไปถามคนที่คิดค้นบอร์ดเกมนี้ขึ้นมากันแล้วล่ะครับ ครูครับครูครับ ไม่ทราบว่าครูเนี่ยเป็นคนคิดค้นเกมนี้ขึ้นมาเหรอครับ
นี่แหละครับเกมของผม ผมชื่อณัฐวุฒินะครับนามสกุลสลางสิงห์ครับก็ตอนนี้เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีครับก็ได้รับมอบหมายให้สอนส่วนใหญ่จะเป็นวิชาเกี่ยวกับดาราศาสตร์ทุกเรื่องครับที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์แล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์กายภาพ2ก็เป็นวิชาฟิสิกส์ของนักเรียนสายศิลป์อีกส่วนหนึ่งครับ
ทีนี้ตามช่องต่อจากนี้ ให้บวกคะแนนโลก
ตอนเทอมแรกที่เคยมาสอนนะครับพอสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกคิดว่าสอนดีแล้วแหละก็คือเราพูดไปทุกอย่างที่เท่าที่ครูคนหนึ่งจะพูดรายละเอียดได้แล้วแต่ปรากฏว่าสิ่งที่สะท้อนกลับมาเนี่ยตอนแรกนักเรียนเขาก็ตอบได้ทุกอย่างเลยนะฮะท้ายคาบพอสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนท้ายๆเทอมผลออกมาคือมันเหมือนแบบว่า
ธีรนันท์
มันไม่ใช่เลยสิ่งที่เราสอนไปอ่ะคือ
ชาริกา
มันจริงๆแล้วเราอาจจะพูดได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยด้วยซ้ำเขาไม่รู้ว่าเขามาเรียนทำไม
มนทการ อนันตยา อภิสราครับ ใช่ไหมครับการที่เกิดดาว
ในวิชาแบบนี้ครับก็เลยคิดว่า มันเราคงอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอคะแนนออกมาผลปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนักเรียนติดศูนย์เยอะมากมันก็แปลผลได้ไกลๆแล้วครับว่ามันการสอนแบบนี้มันไม่น่าจะเหมาะกับห้องเรียนของเราอย่างเงี้ยครับตอนที่กลับมาคิดดูนะครับว่า เราชอบเล่นอะไรตอนเด็กๆครับคือผมมองว่าถ้าเราจะชอบอะไรเนี่ยเราต้องอยากทำอยากเล่นอันนั้นก่อนคือตอนเด็กๆผมก็เลยกลับมามองว่าตอนเด็กๆเราชอบเล่นเกมอ่ะถ้าเป็นเด็กสมัยเนี้ยถ้าเกิดเราเอาเกมเข้ามาอยู่ในการเรียนการสอนได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่สร้างความสนุกสนานหรือทำให้ห้องเรียนเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสนุกได้ครับเพราะว่าผมว่าความสนุกเนี่ยมันสามารถนำนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนได้แม้ว่าวิชานั้นเนี่ยเขาจะอาจจะไม่ชอบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับก็เลย นึกถึงเกมที่น่าจะนำมาใช้ในห้องเรียนได้ตอนแรกก็ใช้เป็นคาฮูทก่อนครับก็หลังๆพอเริ่มรู้สึกแล้วว่าใช้ไปไม่บ่อย แล้วเด็กเขาเริ่มจะเบื่อก็เลยลองมองเกมอีกแบบที่มันน่าจะเอามาใช้ในห้องเรียนได้ตอนนั้นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงบ้าบอร์ดเกมพอดีครับก็เลยซื้อมาลองเล่นปรากฏว่าเฮ้ยมันน่าจะเอามาจับ กับ เรื่องในห้องเรียนได้นะก็เลยลองเริ่มดู
มีการช่วยเหลือเราเกิดขึ้นในระหว่างที่เล่นครูมีการ์ดพิเศษ
เพราะยอมรับและมองเห็นว่าวิธีการสอนของตนเองนั้นมันไม่สนุกไม่น่าสนใจ ด้วยเหตุนี้แหละครับบอร์ดเกมดาราศาสตร์จึงถือกำเนิดขึ้นผ่านการคิดค้นลงมือทำด้วยความไม่ย่อท้อของครูนัท
เรียกได้ว่าเล่นเกือบทุกคาบเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มครูเขาก็จะเกริ่นเนื้อหาที่ว่าเราจะเล่นกันก่อนค่ะ เหมือนว่าในเรื่องวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอากาศกันนะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเกมมาให้เล่น วันนี้คือเล่นเกมของเกี่ยวกับอากาศ ซึ่งเขาก็จะมีการ์ดจั่ว แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆ การ์ดความสามารถพิเศษ การ์ดระเบิดทำให้แบบว่าเราตายอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเขาเดินเข้ามาในห้องเขาก็จะบอกเลยครับว่าวันนี้มีกิจกรรมนะ แล้วก็เรียนเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเข้าเนื้อหาแบบในหนังสือมากกว่าครับส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบพวกในเน็ตพวกในแบบในหน่วยการเรียนรู้อื่นๆของระดับอื่นมาครับที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็ได้ความรู้มากครับ
เขามาอย่างแรกเลยคือหนึ่งเดินเข้ามาเขาก็จะแบบวันนี้มีเกมมาเล่นนะเขาก็จะเดี๋ยวแบ่งกลุ่มก่อน โดยที่แบ่งกลุ่มของเขาอะแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน เช่น วันนี้นะวันนี้ใช่ไหมวันนี้เราได้เรียนแบบ ได้เรียนเล่นเกมกัน ก็จับคู่กับคนข้างๆ หรือว่าจับคู่กันยังไงก็ได้พอจับคู่เสร็จก็ไปเอาไปผสมกับกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นกลุ่มอื่น มันทำให้แบบสร้างมิตรขึ้นมาอีกเพราะบางคนเราก็ยังไม่รู้จัก แล้วพอเราได้เรียนเราได้เล่นเกมอย่างเงี้ยว่ามันก็หนุกนะมันเหมือนแบบเขามีเกมมาให้เราเล่นทุกครั้งเลย ทุกอย่างก็มีแบบมันสนุกมากมีทั้งทักษะเยอะขึ้นเลย
ไปครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใบเดียวใบเดียวใบเดียวคนละใบ
กันเอาแต้มสองรอบรวมกัน โดยส่วนใหญ่จะดูก่อนครับว่าเกมไหนสนุกก็คือ <laughs> ผมก็ไปดูก่อนหรือเล่นก่อนนะครับว่ามันโอเคไหมมันสนุกไหมอย่างเงี้ยครับถ้ามันโอเคก็ลองดูแนวทางว่าเกมเนี้ยมันมีกระบวนการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอถึงจังหวะที่เราจะทำจริงๆก็มาดูเนื้อหาของเรื่องครับว่ามันเป็นเนื้อหาประมาณไหนบางเรื่องมันอาจจะเป็นกระบวนการใช่ไหมครับบางเรื่องก็อาจจะเป็นขั้นตอนหรือการแบ่งแยกชนิดอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละเนื้อหาผมว่า มันเลือกไปใส่ในบอร์ดเกมแต่ละชนิดแตกต่างกันได้ทีเนี้ย พอได้ปุ๊บเราก็เอามาเทียบกันว่าเฮ้ยเราจะใช้รูปแบบเกมแบบไหนเราจะใช้เนื้อหาแบบไหนพอเรามารวมกันแล้วก็ตั้งภารกิจครับตั้งภารกิจให้เขา challenge กันว่าจุดชนะจะอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยครับนะแล้วก็จะเชื่อมกันไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มสร้างขึ้นมาหลักๆก็จะพยายาม compare กันครับระหว่างตัววิชาการแล้วก็ตัวพวกทักษะอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยบางจังหวะมันจะมีการใช้ทักษะอื่นๆเพิ่มเติมใช่ไหมครับอย่างเช่นการแลกเปลี่ยนการจัดกลุ่มการแข่งกันเป็นทีมการทำงานเป็นทีมหรือการแบ่งตำแหน่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับบางเกมผมก็จะแบ่งตำแหน่งให้แล้วก็มาทำงานร่วมกันอีกทีเหมือนเป็นทีมงานหนึ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี
บอร์ดเกมหนึ่งเกมอาจไม่ได้ตอบเนื้อหาวิชาดาราศาสตร์ที่มากมายเทียบเท่าจักรวาลได้ แต่มันสามารถสร้างแรงกระตุ้นให้นักเรียนสนใจค้นคว้าศึกษาต่อและสามารถพลิกห้องเรียนอันแสนน่าเบื่อของครูนัทให้กลายเป็นห้องเรียนที่นักเรียนพร้อมจะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเสมอ
คุณนะเขาพยายามที่จะทำให้เด็กมีความสนุกสนานครับไม่เบื่อไปกับวิชาดาราศาสตร์ เขาก็พยายามจะหากิจกรรมต่างๆมาให้เด็กทำคือเขาบอกว่าไม่อยากจะทำให้เด็กเบื่อเวลาที่เขาสอนกลัวที่จะหลับ
ผมว่าประโยชน์สำหรับเกมนี้ก็คือว่า อย่างน้อยเราก็ได้รู้เกี่ยวกับพื้นฐานของอากาศแล้ว เพราะว่าอากาศแน่นอนว่าเนื้อหาแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องยากอยู่แล้ว เราก็เรียนเรื่องของคอนเทนต์พื้นฐานไปก่อน พื้นฐานเนี่ยเราก็ได้จากเกมมาแล้ว แล้วซึ่งนอกจากเราจะได้คอนเทนต์แล้ว เราก็ยังได้ความสนุกจากเกมนี้ทำให้เราไม่น่าเบื่อเหมือนวิชาทั่วๆไป ซึ่งดาราศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ค่อนข้างยาก แต่หลายคนส่วนจะคิดว่าดาราศาสตร์เรียนแค่เกี่ยวกับจักรวาลดาวเคราะห์แต่จริงๆแล้วดาราศาสตร์มีลึกกว่านั้นครับผม
มันช่วยค่ะ ก็คือบางทีเราเบื่อกับเนื้อหาที่ต้องเยอะๆ แล้วก็มาเล่นเกมเพื่อไม่ให้เราง่วง แล้วก็ง่ายกว่าเนื้อหา เพราะมันเป็นความรู้แบบง่ายๆ หนูชอบเล่นบอร์ดเกม บางทีมันเบื่อบางทีมันง่วงค่ะ แต่ถ้าเราเล่นบอร์ดเกมมันจะกระตือรือร้นหาแบบเอาชนะเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ย
แบงค์ได้เกี่ยวกับความรู้ การพัฒนาการ การใช้ความคิด การแข่งขัน และก็ได้คะแนนที่เป็นสำคัญมากๆครับ ซึ่งแต่ก่อนแบงค์ได้เกรดของดาราศาสตร์เพียงแค่1แต่ปัจจุบันนี้แบงค์ได้ 3.5 ถึง 4 เพราะว่าทำให้แบงค์จำได้เร็ว แล้วก็เอาไปเล่นเกม ถ้าเราไม่จำเราก็เล่นเกมไม่ทันเพื่อนเราก็ไม่ได้คะแนนอีกครับ
หนูคิดว่ามันดีตรงที่การเรียนไม่น่าเบื่อค่ะ แล้วมันเหมือนเป็นการจำเป็น ภาพอะค่ะ เป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วมันสามารถจำเป็นเหตุการณ์ได้ ในขณะที่การเรียนแบบบรรยายเรียนแบบเลคเชอร์เราก็ต้องจดรายละเอียด เราต้องจำเนื้อหา เราต้องรู้ที่มาที่ไปของมันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยการจำเป็นเหตุการณ์อาจจะจำได้ขึ้นใจกว่าค่ะ
ตอนแรกก็พอทำเสร็จแล้วก็ยังไม่กล้าเล่นนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่านักเรียนจะเล่นให้เราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการจะทำขึ้นมาก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับเพราะผมก็ใช้เงินตัวเองออกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูสุดท้ายก็เลยลองดูครับปรากฏว่าห้องเรียนที่มันได้มาวันนั้นเนี่ยมันเป็นห้องเรียนที่พลิกไปเลยจากหน้ามือที่แบบว่าบางครั้งเด็กเห็นหน้าแล้วเขาไม่อยากเข้ามาเรียนหรือเขาไม่สนใจอย่างเงี้ยครับ ก็พอเราเล่นเกมไปวันแรกเนี่ยเด็กๆเขามาถามตลอดว่าอาจารย์มีให้เล่นอีกไหมห้องเรียนวันนั้นเป็นห้องที่เสียงดังแต่ว่าเป็นเสียงดังในแบบที่เรารู้สึกว่ามันโอเคอะครับมันเด็กเขาได้คุยกันเขาได้สนุกร่วมกันเขาได้มีทักษะอะไรร่วมกันผมเลยคิดว่าเฮ้ย มันก็โอเคนะมันใช้ได้ครับหลังจากนั้นก็เลยเริ่มทำอันใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆตามเสียงเรียกร้องของนักเรียนก่อนอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆหลักๆได้เรื่อง ภาษาวิชาการเขาใช้คำว่าเจตคตินะครับก็คือใช้คำว่าความอยากรู้อยากเรียนนะฮะก็คืออันเนี้ยได้เยอะมากเพราะว่า หลังจากเล่นไปอย่างเงี้ยครับเขาก็จะอยากเล่นอีกเนาะพอเป็นอย่างเงี้ยครับเขาก็มันก็ทำให้เราสามารถทำเพิ่มมาเรื่อยๆเขาก็อยากเรียนเพิ่มขึ้นในบทเรียนนะครับแล้วก็ตัวเกรดเขามันก็ดีขึ้นนะฮะถ้าเทียบกับนักเรียนคนเดิมนะครับผลลัพธ์สำหรับตัวผมนะฮะ ก็ดีนะครับทำให้การเรียนการสอนเราเหมือนพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยจากที่เราเคยเป็นคล้ายๆครูใจร้ายนิดๆอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าแบบนักเรียนก็สามารถกล้าเข้าหาเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เวลาถึงคาบเรียนอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะเรียนโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยอย่างเงี้ยครับ พอผมว่าถ้าเรามีเหตุผลหรือถ้าเรามี อะไรสนุกสนุกให้เขาเล่นอ่ะเขาก็จะอยากเข้าใกล้อย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเรียนการสอนมันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นเยอะเลยแล้วก็ทำให้เราเหมือนเรามีอาวุธ ในการเล่นในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราสามารถทำอะไรได้หลากหลายขึ้น
บอร์ดเกมแต่ละเกมที่ครูนัทคิดค้นขึ้นมีทั้งเกมที่ประสบผลสำเร็จหรือบางเกมก็ล้มเหลวแต่ครูนัทก็ยังเดินหน้าพัฒนาคิดค้นบอร์ดเกมมาใหม่ให้นักเรียนได้เล่นอย่างสม่ำเสมอ นั่นเป็นเพราะว่าความรัก
หนึ่งใบจาก
ความปรารถนาดีที่ครูคนหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงห้องเรียนและเปลี่ยนตัวเองเพื่อลูกศิษย์ทุกคน
อุ้ยอย่าออกซิเจนก็จะเพิ่มขึ้นจากกรณีนี้น้ำจืดน้ำเค็มอะไรก็แล้วแต่
ทำหนักไหมความรู้ไม่ค่อยดีอยู่
เพราะแรกกำเนิดใช่ไหม
เพราะพอมันรวมตัวกันมากๆก๊าซจะเกิดการสร้างตัว
ตอนที่แกมาใหม่ๆครับแกจะชอบเข้ามาเล่าปัญหานักเรียนให้ฟังว่าเด็กเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ครับทำยังไงดีก็เลยเกิดการคุยกันมากขึ้นว่าเราจะมาปรับปรุง วิธีการสอนยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็เห็นว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแกก็มาหลังๆจากมาพูดแรกๆครับจะมาพูดเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะครับแต่หลังๆมาแกก็จะมาบอกว่าเฮ้ยไปเล่นเกมกับห้องนี้สนุกดีนะอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเพื่อนเลย ที่ชนตอนแรกมันก็จะเกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจน
ในความคิดของผมคือครูนัทเจ๋งมากครับเจ๋งที่สุดคือ เขาแบบว่าดีทุกอย่างครับ ในการสอนบ้างด้านอารมณ์ด้านการควบคุมอยากจะฝากประโยคนี้ไปถึงครูคือแบบว่าผมเน้นว่าเน้นไปทางบอร์ดเกม หาเกมมาให้เล่นมีเนื้อหาเสริมอะไรเพิ่มเข้าไปมันจะทำให้เด็กสนใจและเรียนรู้ได้ไวมากกว่า
ในความรู้สึกว่าครูนัทน่าจะเป็น ครูที่เจ๋งสอนแบบเข้าใจแล้วก็แบบเท่ในแบบของเขาอะครับ สอนแบบ คูลมาก respect นะครับ
เจ๋งมากค่ะเพราะว่า เขาคิดเกมขึ้นมาได้ส่วนตัวหนูว่าการคิดเกมขึ้นมามันยาก แล้วก็เอาเนื้อหามารวมๆกันแล้วก็วิธีการเล่นอะไรแบบนี้ถ้าเป็นหนูหนูก็คงคิดไม่ได้แต่อาจารย์นัทคิดได้คือเจ๋งเจ๋งมากหนูคิดว่าอาจารย์นัทเจ๋งมากค่ะเขาแบบคิด create เกมให้เราเล่นแล้วก็ สอนไปสอนงานด้วยใช่ไหมคะสอนทั้งสอนแล้วก็คิด ในทีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ๋งมากหนูว่าโอเคอะแบบ หนูไม่เคยเจออาจารย์ท่านไหนเป็นแบบนี้แล้วอะแบบเขาสอนรู้เรื่อง นี่ก็อย่างที่หนูบอกอะปกติหนูจดตลอดเลยทั้งแบบเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยอะเขาจะแบบจดในสมุดจดในหนังสือให้สรุปถ้าเราสรุปเองเราก็ไม่เข้าใจถูกไหมเพราะเรายังไม่ได้เริ่มเรียนเลยแต่อาจารย์นัทอะถึงเขาไม่ได้สอนแต่เขาสรุปเนื้อหาโดยสรุปเนื้อหาเนี่ยคือเราเข้าใจไปเลยอะเราเข้าใจในมุมนั้นไปเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราจะสร้างโลกอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเจ๋งมันก็แบบ มันโอเคอะ
มีวันหนึ่งครับเด็กเป็นเด็กห้องคหกรรมครับเป็นเด็กที่ทำเกี่ยวกับอาหารเลยฮะ คือเขาเรียนฟิสิกส์กับผมตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเรียนไปทำไมพอเรียนไปเรื่อยๆนะครับมีวันหนึ่งเขาพูดผ่านอาจารย์คนอื่นมาว่าตั้งแต่เขาเรียนวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่ม.1 เนี่ย เป็นครั้งแรกที่เขามาเรียนกับผมเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเขามาเรียนวิทยาศาสตร์ไปทำไม อย่างเงี้ยครับผมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้มันโอเคมากเลยนะเพราะว่ามันหมายความว่ามันเหมือนกับว่าเราสามารถเปลี่ยนใจเด็กคนนึงได้ครับจากที่เขาไม่เคยสนใจวิชานี้เลยครับทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยวิชานี้มันสำคัญนะมันเรียนไปทำไมอย่างเงี้ยครับแค่นี้ผมว่ามันก็เป็น อะไรที่ดีมากๆเลยก็ตั้งใจว่าจะพัฒนารูปแบบตัวเองครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆก็คือจากตอนนี้ใช้เกมเป็นเบสแล้วใช่ไหมครับก็อยากให้นักเรียนเขาลองเล่นหรือเริ่มทำเองได้ด้วยตัวเองบ้างแล้วก็นอกจากนั้นก็อยากให้ห้องเรียนเนี่ยนอกจากมัน inspire เด็กได้แล้วนอกจากทำให้เขาสนุกได้แล้วอยากให้เขาเนี่ยเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลได้ด้วยตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถคิดวิเคราะห์ได้สามารถคิดครีเอทีฟเพิ่มขึ้นได้โดยที่เราใช้เกมเนี่ยเป็นแกนอยู่นะครับตอนนี้มันยังไปไม่ถึงมันอาจจะยังไปไม่ถึงขั้นนั้นทั้งหมดอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเป้าหมายน่าจะสูงขึ้นไปในระดับนั้นแล้วก็อยากให้ เป็นเหมือนเป็นเหมือนเรื่องเล่าของครูคนหนึ่งครับที่มัน เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้ครูใหม่ๆก็ได้นะที่แบบว่ายังอาจจะไม่เจอแนวทางของตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแนวทางการสอนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่อย่างเดียวหรือในโรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับหลายๆอย่างครับก็ถ้าเราลองกล้าเปลี่ยนห้องเรียนของตัวเองดูมันอาจจะทำให้ห้องเรียนของเราเนี่ยมันพลิกไปในด้านที่ดีมากๆเลยก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยครับ
ผมเชื่อว่าความทุ่มเทของครูนัทจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนและครูท่านอื่นตามที่ครูนัทหวังไว้ได้อย่างแน่นอนครับพวกเราขอเป็นกำลังใจให้
ต้องคนละสองนะ
ก็อยากจะฝาก ให้กำลังใจนะครับว่า บางทีมันอาจจะมีเฟลบ้างมี ดีบ้างนะครับก็อยากให้พี่เขาสู้ต่อไป เพราะว่าสักวันหนึ่งเด็กก็จะ เห็นคุณค่าของวิชาเราแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ขอให้คุณนัท พัฒนาเกมพัฒนาการสอนพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้แบบรุ่นเด็กรุ่นน้องหรือว่ารุ่นต่อไปที่เข้ามาเรียนกับคุณนัทให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้คะแนนเยอะๆให้ได้ความสนุกให้ได้ความรู้ครับผม
เก่งครับเขาแบบเป็นคนที่คนยุคใหม่อะเขาจะเก่งแบบนั้นไม่แบบหัวโบราณนะครับ แบบเขาจะให้ทำงานแบบ กับเพื่อนมากกว่า แล้วก็จะมีแบบให้เล่นเกมมากกว่าจด
หนูก็อยากขอบคุณอาจารย์เหมือนกันแบบตั้งแต่เรียนมาหนูก็รู้สึกว่าหนูเข้าใจท่านคนเดียวอย่างเงี้ยเพราะเขาสอนรู้เรื่องจริงๆนะถึงเขาจะแบบเป็นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็สอนรู้เรื่องอ่ะมันโอเคสำหรับพวกหนูแบบมันก็โอเคนะแบบ เนื่องจากเขาก็เป็นที่ปรึกษาหนูด้วยเนาะเขาก็เข้าใจเด็กในห้องทุกคนเลยอ่ะแบบหนูก็ เขาดูแบบทันยุคสมัยอย่างที่เอิร์ธบอกเลยเราแบบเราเล่นแล้วก็แบบมีไหวพริบอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็โอเค ก็คือเขาก็เจ๋งเหมือนกัน
อยากขอบคุณค่ะ เพราะว่า หนูชอบวิชานี้เพราะว่าอาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ แล้วเพื่อนในห้องก็ตั้งใจเรียนวิชานี้ด้วยค่ะ เป็นวิชาที่สนุกไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
อยากบอกว่าครูนัท สอนดีแล้วค่ะครูนัทไม่ต้องเครียดกับพวกหนูเลยครูนัทสอนดีมากๆครูนัทไม่ต้องกังวลว่าคะแนนพวกหนูจะออกไม่ดีพวกหนูจะทำเต็มที่ให้ครูนัทภูมิใจกับพวกหนูค่ะ
คุณนัทไม่หัวโบราณ
อาจารย์ค่ะหิวข้าวค่ะคืออยากให้เขาพูดน้อยๆหน่อย
ครูสุดจริงครับ respect
เจ๋งสุดยอด
สัปดาห์หน้าครูจันเจ๋งของเรายังคงอยู่บนท้องฟ้าและจักรวาล แต่รับรองว่ารูปแบบการสอนแตกต่างจากครูนัทโดยสิ้นเชิง จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามครับผม
ผมกำลังสร้างดวงอาทิตย์ครับ
นี่คือโลกของผมครับ ผมกำลังสร้างระบบสุริยะใหม่ครับ